สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุตินันท์ บัวรอด คุณครูจากโรงเรียนบ้านดอนรัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ปัจจุบันเป็นคุณครูที่สอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาล 2 ค่ะ ในวันนี้ค่ะ ดิฉันจะมาอธิบายเกี่ยวกับข้อตกลงในการพัฒนางาน เรื่องการแก้ไขปัญหาทักษะคณิตศาสตร์ การรู้ค่าจำนวน 1-10 ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านดอนรัก โดยการใช้เกมการศึกษาค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ จะขออธิบายเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เกี่ยวกับสภาพปัญหาค่ะ จากการที่ดิฉันได้เป็นคุณครูที่สอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาล 2 นะคะ ในปีการศึกษา 2564 พบว่าเด็กมีปัญหาทักษะทางคณิตศาสตร์ ไม่พัฒนาไปตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษาค่ะ สังเกตได้จากพัฒนาการที่ถดถอยลงเนื่องจากปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะ โดยจากกราฟที่ได้เห็นนะคะ เป็นกราฟเปรียบเทียบพัฒนาการของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านดอนรักค่ะ ในปีการศึกษา 2562 กับปีการศึกษา 2563 ค่ะ จะมีทั้งทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาค่ะ ในปีการศึกษา 2562 พบว่าพัฒนาการด้านสติปัญญาของเด็กปฐมวัยอยู่ที่ร้อยละ 91.87 ค่ะ ส่วนในปีการศึกษา 2563 พัฒนาการด้านสติปัญญาอยู่ที่ร้อยละ 89.76 มีพัฒนาการถดถอยอย่างเห็นได้ชัด และพัฒนาการที่เด็กๆมีปัญหานะคะ คือพัฒนาการด้านคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องการรู้ค่าจำนวน 1-10 ค่ะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ดิฉันจะขออธิบายเกี่ยวกับที่มาและความสำคัญของปัญหาค่ะ ดิฉันได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 พบว่า วิสัยทัศน์ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มุ่งพัฒนาเด็กทุกคนให้ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่องค่ะ การจัดประสบการณ์ให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และเหมาะสมตามวัยจึงเป็นสิ่งที่ควรพึงกระทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ โรงเรียนควรมีสื่อที่เป็นตัวกลาง ให้คุณครูนำความรู้จากครูผู้สอนไปสู่เด็กนะคะทำให้เกิดการเรียนรู้ตามจุดมุ่งหมายที่สถานศึกษากำหนด เด็กปฐมวัยจำเป็นต้องเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง หรือเกิดจากการค้นพบด้วยตนเองค่ะ จากการค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ดิฉันได้ค้นคว้าจากสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยค่ะ ที่ได้กล่าวถึงของเล่นหรือสื่อเพื่อการศึกษาค่ะ ซึ่งจะมีรูปแบบที่ช่วยพัฒนาทักษะการสังเกต การคิด การเรียนรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ผ่านการจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้สังเกต จำแนกเปรียบเทียบ การเล่นเกมการศึกษา จะเป็นการพัฒนาการแก้ไขปัญหา ทักษะเพิ่มพูนทักษะต่างๆในชีวิตประจำวันของเด็กปฐมวัยค่ะ เด็กจะได้เรียนรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ ทั้งรูปร่าง รูปทรง ปริมาตร น้ำหนัก จำนวนและการนับสิ่งต่างๆค่ะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ดิฉันจะขอกล่าวถึงแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ในข้อตกลงการพัฒนางานนะคะ ดิฉันมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหา ทักษะคณิตศาสตร์การรู้ค่าจำนวน 1-10 ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านดอนรัก โดยใช้เกมการศึกษาค่ะ และข้อ 2 คือเพื่อพัฒนาความสามารถในการเรียนรู้และปฏิบัติโดยใช้กระบวนการทางคณิตศาสตร์ค่ะ ในวิดีทัศน์ลำดับถัดไปจะแสดงถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามข้อตกลงการพัฒนางานของดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ